สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ งวดประจำวันที่หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผล มาดูผลของวันที่ห้ากันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าดูของวันที่ห้า วันที่ห้าให้เด่นไปที่หนึ่ง สอง เจ็ด รูดที่หนึ่ง วิ่งรูดที่หนึ่ง แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะ วันนี้ไม่มานะคะพี่น้องจ๋า เมื่อวาน เมื่อวานให้สอง สองก็หลุดสองมาวันนี้เต็มเลยเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยดอกแอดนี่ โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาวันนี้สองกับเจ็ดมา อ่า มาดูกันนะคะ ผลที่ออกนอยเฉพาะกิจออกหกเก้าศูนย์ล่างสองหก สองมานะคะ อันนี้สองมา พิเศษนะคะ แปดสองสี่ล่างสองสอง สองมานะคะ พี่น้องจ๋าพิเศษมาบนล่างเนาะ แล้วก็นอยปกตินะคะ เก้าเก้าเจ็ดล่างแปดศูนย์ เด่นที่เจ็ดมานะคะ ส่วน วี ไอ พี เนาะ เจ็ดแปดห้า เจ็ดมาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า แปดห้าหลุดไปเนาะ ส่วนห้าสอง สองมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้สองมาสี่คู่นะคะ ดู พอแอดเอาไม่มา พอแอดไม่เอาตามหลังมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนึ่งมาแน่ๆ พี่น้องจ๋า เพราะว่าทำออกมาแล้วหนึ่งมานะคะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็มาฝากตามต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตามต่อกันของวันที่หกเนาะ อ่ะ วันที่หก ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่า คำนวณได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะ อ่า สูตรการคำนวณก็มี อ่า ตัวเลขเนาะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ อ่า วันนี้เรามาดูตัวเด่นกันเนาะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดก็จะมีแปด แป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมีแปดมีหนึ่งแล้วก็มีสี่นะคะ มีแปดมีหนึ่งมีสี่แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่แปดเด้อพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่แปดแต่ถ้าใครไม่ชอบแปดสามารถนำหนึ่งกับสี่ไปวิ่งไปรูดได้นะคะแปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะพี่น้องจ๋า เลขแปดแอดกับเบี้ยวเบี้ยว อ่ามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่าสำหรับแปดที่แอดชอบนะคะก็จะมี อ่าแปดหนึ่งนะคะ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ แล้วก็แปดเก้านะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่าถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะถ้าไม่รูดเนาะอ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ